ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A กับ B ความแตกต่างที่เป็นประเด็นร้อน อันตรายของแต่ละสายพันธุ์และวิธีป้องกัน ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B คือสายพันธุ์ไวรัสที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพมนุษย์อย่างมาก ซึ่งการเข้าใจความแตกต่างระหว่างสองสายพันธุ์นี้เป็นสิ่งสำคัญมีความแตกต่างที่น่าสนใจอยู่ในด้านความรุนแรงการกลายพันธุ์และการระบาด ความรุนแรง ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A มักจะรุนแรงกว่ามีโอกาสทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน อันตรายมากขึ้น เช่นปอดอักเสบ หรือหลอดลมอักเสบ ในขณะที่สายพันธุ์ B มักมีอาการไม่รุนแรงเท่าไหร่แต่ก็ยังมีความเสี่ยงในผู้สูงอายุและเด็ก การกลายพันธุ์ สายพันธุ์ A มีความสามารถในการกลายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เชื้อเปลี่ยนแปลงและเกิดการระบาดใหญ่ได้ง่าย อีกทั้งมักกระจายไปในวงกว้างหากไม่มีวัคซีนในการป้องกัน การระบาด สายพันธุ์ A มักระบาดในช่วงต้นฤดูหนาว ในขณะที่สายพันธุ์ B มักระบาดในช่วงปลายฤดูหนาว ซึ่งการระบาดของสายพันธุ์ A มักจะกว้างขึ้นและรุนแรงกว่า แต่ที่น่าสนใจคือทั้งสองสายพันธุ์ก็มีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอาการรุนแรงในกลุ่มเสี่ยงเช่นเด็ก และผู้สูงอายุดังนั้นการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นการป้องกันที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด วัคซีนปัจจุบันมักครอบคลุมไวรัสหลายสายพันธุ์ รวมถึงไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ชนิด H1N1 และ H3N2 รวมถึงไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B อย่างน้อย 1 สายตระกูลการฉีดวัคซีนเป็นประจำทุกปี จึงเป็นการป้องกันความเสี่ยงที่ดีที่สุด และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนพลาด การเตรียมความพร้อมในการรับมือกับการระบาดของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ซึ่งมักเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหากไม่มีวัคซีนในการป้องกันมีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดการระบาดใหญ่ และอาการรุนแรงดังนั้นการฉีดวัคซีนเป็นการป้องกันที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ข้อความเหล่านี้เป็นการเตือนให้เราเตรียมความพร้อมในการรับมือกับไข้หวัดใหญ่ทั้งสองสายพันธุ์ ทั้งการฉีดวัคซีน และการเฝ้าระวังอาการเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในกลุ่มเสี่ยงคุณคิดว่าการฉีดวัคซีนเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดในปัจจุบันไหม หรือคุณมีวิธีการป้องกันอื่นๆ ที่คุณเห็นว่ามีประสิทธิภาพมากกว่า อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง